ต้องบอกเลยเชลซีงานหนักแล้วซื้อโกบ้าอะไร109 ล้าน ก่อนจะรับชมคลิป กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราตรงนี้ด้วยนะครับ Very good มาที่ข่าวแรกนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังสนใจคว้าตัวอาเดรียงราบิโอกองกลางเรื่องเฟรนช์แมนของยูเวนตุสแต่ในขณะเดียวกันนั้นทางนิวคาสเซิลและก็เอเวอร์ตันก็สนใจดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้เหมือนกันนะครับ ต่อจากข่าวเมื่อกี้ที่โอเลกุนนาร์โซชาต้องการเสริมแกร่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับมองไปที่อดีตเด็กเก่าของเอเวอร์ตันอย่างอิดิซาเกที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นเป้าหมายหลักเลยนะครับ ขณะเดียวกันแมนยูพยายามที่จะคว้าตัวอเล็กตันเลสแบ็กซ้ายดาวเด่นของ FC ปอร์โตซึ่งดาวเตะชาวซัมบ้าวัย 27 ปีรายนี้มีค่าตัวแค่เพียง 25 ล้านยูโรเท่านั้น เนื่องจากปอร์โตนั้นเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเท่านั้นเองครับผม มาทางข่าวของท็อตแนมฮอสเปอร์กันบ้างสำหรับ The Guardian ที่รายงานว่าไก่เดือยทองนั้นกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนิโคโรซานิโอโรกองกลางดาวดังของอาเอสโรมาโดยมีการคาดการณ์ว่าในอนาคตใกล้นี้ทางสเปอร์ก็จะทำการกระชากตัวกองกลางหน้าหล่อคนนี้มาสู่เล้าให้ได้นะครับ ย้ายจากเล้าไก่ไปเล้าเป็ด อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลกันบ้างสำหรับตอนนี้ที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวไอซ่ามองดี้เซนเตอร์แบ็กของเรอัลเบติสซึ่งจะมาทดแทนลายของเดยารอบเรนที่เตรียมอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไป โดยกองหลังวัย 28 ปีชาวแอลจีเรียรายนี้ก็เคยมีข่าวกับอาร์เซนอลอีกด้วย แล้วก็ยังมีข่าวของอดัมโรนาที่เตรียมเก็บข้าวของย้ายจากลิเวอร์พูลไปเซาท์แฮมป์ตันโดยทางเซาท์แฮมป์ตันต้องการดาวเตะตัวเก่าของเขากลับมาช่วยทีมในซีซั่นหน้าอีกเหมือนกันครับ เรายังเดินเล่นอยู่ในเกาะอังกฤษ แต่คราวนี้เรามาพูดถึงทีมใหญ่ทีมหนึ่งอย่างเชลซีครับ ต้องการคว้า 2 สตาร์ของแอตเลติโกมาดริดโชเซ่ กิมิเนสปราการหลังจอมแกร่ง และก็ยานโอบากผู้รักษาประตูมือกาวชาวสโลวาเนียนะครับ โดยในรายของโคเซ่ กิมิเนสนั้นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องการคว้าตัวกองหลังรายนี้เช่นกัน ส่วนในรายของยานโอบากทางแอตเลติโกมาดริดก็ต้องการค่าตัวตามค่าฉีกสัญญาของเจ้าตัวนั้น ซึ่งมีราคาสูงถึง 109 ล้านปอนด์ ให้ตายเถอะมึงไม่110 ล้านไปเลยอ่ะ โอ้พูดละขึ้นพูดละขึ้น ขายบ้าอะไรขนาดนั้น ก่อนจะจากลากันไป คุณคิดยังไงกับค่าตัวของแยนโอบาก ที่มีมูลค่าสูงถึง 109 ล้านปอนด์คุณคิดว่าเงินจำนวนนี้พวกคุณจะไปซื้ออะไรได้บ้าง คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับนี้ผมกายฟูดูบอลลาไปก่อน สวัสดีครับ109 ล้านมาซื้อได้ทั้งมูวะ ซื้อเครื่องบิน ซื้อเครื่องบิน แล้วมาเผาทิ้ง เผาเลย